สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับช่อง KunTa Channel กันนะคะ วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีที่ LISA ได้มีซิงเกิลใหม่ในค่ายของเรานะคะเย้ดูจากทรงผมและชุดนะคะ ก็เข้ากับธีมมากก็คือ เราจะมา recap เพลง Rockstar ของ LISA กันนะคะเย้ตื่นเต้นมากทุกคนคือแบบจริงๆอ่ะเราได้ดู เอ็ม วี เพลงของ LISA ไปแล้ว แต่เราจะมาทำการ recap ย้อนหลังนะคะ ไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เปิดมา ด้วยฉากเยาวราชนะทุกคน ขนลุกมาก แล้วก็มีมือแบบ นี่นี่ฉากนี้ฉันชอบมาก คือมันเป็นฉากที่แบบว่าฟ้าแลบข้างหลังอะตอนที่ดู เอ็ม วี ครั้งแรกนี่คิดว่ามันเป็น ซี จี ที่เขาทำขึ้น แต่จริงๆแล้วคือก่อนถ่าย คือฝนมันตก แล้วพื้นที่เห็นว่ามันเปียกๆ คือเขาไม่ได้เซตทุกคน มันเป็นพื้นจากฝนที่มันตกลงมาก่อนการถ่ายทำ แล้วมันก็มีฟ้าแลบอยู่ข้างหลัง ซึ่งมันเป็น เป็นจังหวะที่แบบพอดี พอดีแบบพอดีมากๆอ่ะ คือดูอู้พูดคือดูขนลุกค่ะพูดแล้วก็ขนลุกแก ฉันชอบ ไปค่ะต่อ ขนลุกไม่หยุด แก ว้า มันดีมาก ฉากเมื่อกี้คือ ซึ่งฉันอึ้งกับการใช้คนเป็นร้อยแล้วเต้นกันแบบพร้อมเพรียง คลิปนี้คือขนลุกทั้งคลิปอะมันมันดีมากเลยแก คือเขาใช้คนเป็นร้อยก็จริง แต่ทุกอย่างมันออกมาแบบ <gasps> Oh my god เงี้ย แบบทำได้ยังไง พร้อมกันแล้วความแบบจังหวะโครงจังหวะอะไรเงี้ย คือมัน มันเลิศนะ คือสุดๆเลยอะฉันอึ้งสองก็คือฉากมีแดนเซอร์ข้างหลังกระโดดและหยุด แล้วก็ LISA เต้นอะคือมันเป็นมิติใหม่ของการทำ เอ็ม วี มากแก คือมันเป็นฉากที่ ปกติมันควรจะอยู่ในหนังใช่ไหม แต่เนี้ยมันมาอยู่ใน เอ็ม วี คือมันเลิศ ไม่เคยเห็นแบบการถ่ายทำ เอ็ม วี อะไรแบบนี้มาก่อน มันเป็นความแปลกใหม่ที่ LISA ทำออกมาฉันภูมิใจกับเขาจริงๆ เสื้อดาวนะทุกคน เราต้องไปตามหาเสื้อดาวมาปะ ฉันว่าเสื้อดาวนี้โซเอาหมดทุกที่แน่ อืม เนี่ย เมื่อกี้มีฉากรอยสักเอ่ย มี แอล จี บี ที เอ่ย คือมันผสมความเป็นไทยเวอร์ ฉันชอบมาก ฉันบอกอะไรไม่ถูกเลย โคตรเท่ Rockstar เฮ้ยแล้วก็มี ซี จี มีฉาก ซี จี จริงๆด้วยทุกคน แบบทำสุดยอดมากอย่างกับหนัง นี่ ทุกคนดูทรงผมที่ LISA ตัดแต่เราเฮียฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบว่าทำทรงผมเดียวกับ LISA เลย แล้วมันไปตรงกับ เอ็ม วี ของ LISA มันก็ไม่ได้ตรงขนาดนั้นแบบคลับคล้ายคลับคลาก็เลย LISA ได้ปะ ได้อยู่นะ ไปต่อค่ะทุกคน มันมีความแบบฉากใหม่ๆ อยากเต้นเลยอะยังรักษายาวขนลุก ขนลุกกันจบ ไม่คิดว่า LISA จะทำซอฟต์พาวเวอร์ของไทยให้มันแบบออกมาเป็นรูปแบบเนี้ย คือทั้ง production เอยทั้งสถานที่เอยทั้งอะไรต่างๆเอยคือมันโดยรวมมันดีหมดเลยทุกคน แบบ ฉันรักเขา ฉันชอบมาก ฉันภูมิใจกับนางมากที่แบบว่าเขามาถึงจุดนี้ได้ โอ้จะร้องไห้ I love LISA love you นะคะ เพลงใหม่ออกได้ยัง <laughs> มันแบบมันดูเพลินมากเลยอ่ะ เพลงเนี้ย มันจบเร็วเกินไปอ่ะ อยากให้มีอีกอ่ะ ขอแบบ เอ็ม วี เพลงสักสิบนาทีเลยได้ไหม <laughs> คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะทุกคน เรารีบถ่ายรีบตัดรีบลงสุดๆ เพื่อให้ทุกคนได้ดู recap อย่างรวดเร็วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง KunTa Channel ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากไปดูคลิปอื่นๆของช่องเราด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย